สวัสดีครับพี่น้อง เช้าวันพุธนะครับ เช้าๆครับก่อนมาทำงานครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ บรรยากาศ 7 โมงกว่าๆครับ มีร้านค้าขายกับข้าวกันกาแฟครับ เช้า ช่วยกันกวาดถนน กวาดใบไม้ นี่ครับ <laughs> ป๋าซื้ออะไรครับ
กาแฟ
กาแฟเอ็มร้อย
แดงเลยครับ
ครับ อีกครับ ถ่าย YouTube ครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าที่มันมาแล้วครับ ยังเช้าอยู่ สวัสดีครับผม มาแต่เช้าเลย <laughs> ไปอ่านแล้ว อ๋อครับผม นี่ครับ ถนนครับ เจ๊ มาแต่เช้าเลย